สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาปลูกทุเรียนนะครับนะครับ ผมก็ได้เตรียมดินแล้วครับ เดี๋ยวเราจะปลูกทุเรียนครับปลูกแบบนั่งแท่นนะครับ ก็คือไม่ได้ขุดหลุมลึกนะครับ ก็คือปลูกด้านข้างเนี่ยครับ คุยลงไปหน่อยนึงนะครับแล้วก็จะเอาดินบริเวณข้างในกบแล้วก็จะรดน้ำเหมือนเดิมนะครับ อ่ะผมจะปลูกหกต้นนะครับ หกเจ็ดต้นนะที่เรียงไว้นะครับระบบน้ำเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราจะทำการปลูกทุเรียนนะครับเราไปดูวิธีปลูกกันครับ ปลูก แบบไม่ต้องเอาถุงออกนะครับ นี่ครับ ครับท่านผู้ชม มาเราพามาปลูกทุเรียนครับปลูกแบบไม่เอาถุงออกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาถุงออกครึ่งถุงนะครับ นะครับเราจะเอาถุงออกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ถ้าเขามีรากขดนะครับเดี๋ยวเราจะเอารากขดออกครับนี่ครับ นี่ครับรากเขาขดนะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับรากขดนะครับเดี๋ยวเอารากขดออกก่อนครับ นะครับรากขดนะครับเดี๋ยวเราใช้ครีมตัดรากขดออกกันครับนี่ครับ ตัดเลยครับนี่นะครับมีรากเดียวนะครับเพราะทุเรียนผมเพิ่งสั่งมานะครับ ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ปลูกกันแล้วครับ ปลูกแบบวางเนี่ยครับ นี่ครับแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเราก็ เอาดินกลบบริเวณด้านข้างเนี่ยครับ นะครับ เดี๋ยวผมเอาดินกลบบริเวณด้านข้างครับ ครับ เนี่ยผมก็เอาดินมาแล้วครับ เอาดินมาโรยบริเวณด้านข้างเนี่ยครับ นี่แหละครับ ทำเป็นเนินภูเขาเนี่ยแหละครับ นี่ครับ แล้วก็ เพื่อไม่ให้รากเขาแห้งนะครับ ครับอันนี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับปลูกทุเรียนแบบไม่ต้องขุดหลุมนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูต้นอื่นๆนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม เวลาเราปลูกเสร็จปุ๊บผมจะใช้ฟางคลุมด้านข้างนะครับ แต่ไม่ได้ปิดด้านบนนะครับ คือคลุมด้านข้างนี่เพื่อจะได้เวลารดน้ำเสร็จครับดินด้านบนจะได้ไม่ไหลลงมาข้างล่างนะครับนะครับ ก็จะใช้ฟางปิดโดยรอบนะครับแล้วก็เก็บความชื้นไว้ บริเวณด้านล่างนะครับ นะครับ แต่ด้านบนนะเราจะไม่ปิดนะครับเราจะปิดเฉพาะด้านล่างนะครับเวลาใส่น้ำ เราเขาก็จะดินข้างบนก็จะไม่ไหลลงมาด้านล่างดินก็จะอยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปพาไปดูต้นอื่นกันครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ปลูกเสร็จแล้วครับเหลืออีกประมาณ สองสาม ต้นนะครับ ผมปลูกช่วงเย็นนะครับคือกลางคืนนะครับเขาจะได้มีความชื้นแล้วเขาจะได้ไม่ร้อนนะครับ แต่ถ้าปลูกกลางวัน แดดจ้าเกินไปนะครับ ร้อนจะทำให้เขาเหี่ยวเฉาได้นะครับแต่อย่างนี้ครับทำให้เขารู้ว่าอากาศกลางคืนยังเย็นอยู่นะครับ ผมจะปลูกในช่วงเย็นๆนะครับทุเรียนผม นะครับก็ปลูก เดี๋ยวรอเอาดินใส่ แล้วก็เอาฟางปิดก็จะครบนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับการปลูกทุเรียนแบบยกร่องนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ